ส่วนอีกหนึ่งที่ที่ก็กำลังเร่งฟื้นฟูเหมือนกันก็คือที่จังหวัดพะเยา คุณซาบีดาไทยเศรษฐ์เนี่ยนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อวานนี้ก็ไปที่เชียงรายเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยมาที่พะเยาต่อเลย เพราะว่ายังคงเป็นพื้นที่ที่ ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากแล้วมันมีปัญหาที่จะต้องเร่งฟื้นฟูคือเรื่องของดินโคลนต่างๆ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเองได้รับความเสียหายอย่างมาก คุณซาบิดาไปดูนะคะ ฟังรายงานสถานการณ์ แล้วก็มอบนโยบายในการที่จะดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ดีที่สุดด้วย แล้วก็ตอนนี้สั่งการไปแล้วค่ะ เครื่องจักรกลขนาดใหญ่ รถบรรทุกน้ำกำลังพลต่างๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องเร่งเข้าพื้นที่ทำความสะอาดเพื่อให้ทุกคนนั้นกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ
นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยนะครับที่เป็นนักศึกษานิสิตและชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ตลอดจนจิตอาสาที่มาช่วยกันฟื้นฟูความเสียหายในครั้งนี้ ซึ่งในเรื่องของน้ำประปานั้นตอนนี้ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นให้มีน้ำประปาดื่มได้ฟรี นอกจากนั้นเนี่ยยังได้มอบเงินจากมูลนิธิไทยเศรษฐ์เข้าช่วยเหลือนิสิตที่ได้รับผลกระทบ ผ่านทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาจำนวนหนึ่ง เพื่อการช่วยเหลือเยียวยากับนิสิตที่ได้รับผลกระทบ และเน้นย้ำให้มีการเฝ้าระวังและเตือนภัยในเรื่องของพายุลูกใหม่ที่จะเข้ามา ซึ่งอาจทำให้เกิดผลกระทบ อีกได้ ควรจะมีระบบเตือนภัยที่รวดเร็ว ให้มีการระมัดระวังอย่างใกล้ชิด จนถึงสิ้นเดือนนี้สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเนี่ยเบื้องต้นพบว่ามีผู้ได้รับผลกระทบ ห้า หมู่บ้านบ้านเรือนและหอพักนิสิตหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยได้รับความเดือดร้อน นะครับจำนวน ยี่สิบแปด รายรถเสียหาย ร้อย คันนะฮะจักรยานยนต์ สองร้อย คัน นิสิตกว่า ห้าร้อย คนได้รับผลกระทบ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ห้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บมากครับ